หนึ่งที่นายกกำชับก่อนที่จะไปร่วมประชุมเอเปกก็คือวันที่ท่านขึ้นน่ะ
ครับ
พูดเรื่องหมูเถื่อน
หมูเถื่อน
กับดี
อา
เอส ไอ ถูกไหมคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนายกบอกว่าเนี่ยผมนับเวลาเป็นสิบวันแล้ว
ค่ะ
อา
ยังไม่เห็นอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่เลยนายกเศรษฐาเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของการปราบการแก้ปัญหาหมูเถื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมีการเชิญผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็เชิญร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมหารือกันนายกบอกอย่าช้าได้ไหมเพราะอะไรถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวไอ้ขบวนการค้าหมูเถื่อนเนี่ยมันจะยักย้ายถ่ายเทเงิน
ไม่แน่ใจว่าสาม แน่นอนครับ ต้องสืบสวนก่อน
ไปที่อื่น
อืม
แล้วมันตามยึดเงินไม่ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอมันมีเงินเก็บเงินซ่อนไว้เนี่ยเดี๋ยวพอรัฐบาลหรือว่าพอเจ้าหน้าที่แบบเริ่มหย่อนยาน
อืม
มันก็จะเอาเงินเนี้ยมาทำผิดกฎหมายอีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยากให้เร็วพอในการที่จะไปฟรีซหรือว่าอายัดทรัพย์เอาไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนายกบอกว่าสัปดาห์นี้มันต้องมีอะไรคืบหน้าบ้างสินา นี่วันนี้วันอังคารแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
มันต้องมีอะไรคืบหน้าบ้างสินะไม่ใช่จับแต่ตัวเล็กตัวน้อยอย่าเอาตัวเล็กๆนายกใช้คำว่า
ต้องสืบสวนก่อน
เอาตัวการใหญ่เอาตัวใหญ่ๆเลยดีกว่ามันจะได้จบไม่อย่างนั้นนะพอตัวใหญ่มันรอดปราบได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกครับ
เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าต้องสาวถึงต้นตอให้ได้ อย่าเอา ตัวเล็กๆมาเลยดีกว่าเอาตัวใหญ่มาดีกว่ามันจะได้จบสักทีหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยว พอกวาดล้างได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีกหกเดือนเกิดใหม่สิบสองเดือนเกิดขึ้นใหม่นะครับวันนี้ก็อยู่ก็จะมีการคุยกับทางด้าน รัฐมนตรีช่วยคลังเกี่ยวกับเรื่องสนับสนุนทางด้านผู้ประกอบการเลี้ยงหมูรายเล็กกับรายกลางซึ่ง ประสบปัญหาแล้วหยุดประกอบกิจการไปในช่วงที่หมูเถื่อนเข้ามาวันนี้เราต้องดูว่าจะช่วยเหลือเขายังไงนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ตรงไหนจะช่วยตรงไหนได้บ้าง
คือไม่ได้เอาแต่ปราบอย่างเดียวก็ช่วยด้วยนะครับนายกบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะไปคุยกับทางรัฐมนตรีช่วยการคลังนะครับ
เออ
สนับสนุนผู้ประกอบการที่เลี้ยงหมูรายเล็กแล้วก็รายกลางที่ตอนนี้เจอกับปัญหาเรื่องของต้นทุนการเลี้ยง บางรายถึงขั้นปิดกิจการไปแล้ว เดี๋ยวจะไปคุยกับทางธกสครับ จะออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ประกอบการพูดถึงผู้ประกอบการแล้วไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยครับ
อืม
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงสุกรบ้านเกาะปรางบอกว่าตอนนี้ราคาประกาศของกระทรวงพาณิชย์บอกราคาหมูหน้าฟาร์มภาคใต้กิโลกรัมละหกสิบแปดบาท แต่ว่าผู้ประกอบการรายย่อยยังขายได้เพียงแค่กิโลกรัมละหกสิบสี่บาทเท่านั้น คือมองว่าไม่มีอำนาจในการต่อรองจริงๆ ราคานี้มันไม่คุ้มทุน ถ้าจะคุ้มทุนต้องกิโลกรัมละแปดสิบ เนื่องจากว่าราคาอาหารเวลาเลี้ยงหมูเนี่ยมันยังแพงอยู่นะครับ
ครับ
เชื่อว่าสาเหตุที่ราคาหมูปรับขึ้น อาจจะเป็นเพราะภาครัฐกำลังปราบปรามเรื่องของหมูเถื่อนอย่างจริงจัง แต่อีกมุมหนึ่ง
อ่า
อยากจะให้ช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงโดยเฉพาะราคาอาหารสัตว์
อืม
เพราะมันจะยั่งยืนมากกว่านะครับ อาจจะทำให้หลายคนที่เลิกเลี้ยงหมูหันกลับมาเลี้ยงหมูเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
คือขาดทุนเจ๊งไปเยอะแล้วอ่ะเพราะที่ผ่านมาสู้กับหมูเถื่อนไม่ได้จริงๆต้นทุนอันนั้นมันถูกไง
เออ ไม่ไหว อืม
ครับ
คนที่เลี้ยงหมูหน้าฟาร์มก็จะรู้ดีนะครับคุณผู้ชม